สวัสดีค่ะ วันนี้ท่านผู้ชมอยู่กับมิ้วในรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้มิ้วพาท่านผู้ชมมาชมบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ค่ะ ที่อยู่ในโซนพื้นที่เขตปริมณฑลนะคะ ที่สามารถเดินทางได้สะดวกสบายค่ะ เพราะว่าตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร สามารถเดินทางเข้ากรุงเทพก็ใกล้ สามารถเดินทางไปนครปฐมก็ง่าย หรือว่าจะเดินทางลงใต้ก็สะดวกเช่นเดียวกันค่ะ โครงการนี้มีชื่อว่าพฤกษาธารา 2 ค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าเสาอำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาครค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ค่ะ ที่ใช้พื้นที่เต็มบริเวณนะคะ ท่านไหนที่เป็นครอบครัวใหญ่ๆ และกำลังมองหาบ้านหลังใหญ่ๆไม่ควรพลาดบ้านหลังนี้ค่ะ และสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ยังอยู่ใจกลางชุมชนค่ะรายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้า มินิมาร์ท วัดโรงเรียน สถานที่ราชการค่ะ หรือว่าจะเป็นโรงพยาบาลด้วยค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้อยากให้ทุกท่านตามมิวเข้าไปชมตัวบ้านกันแล้วนะคะ ไปกันเลยดีกว่าค่ะ และตอนนี้ก็มาถึงบ้านหลังที่มิวพามาชมแล้วนะคะ บ้านหลังนี้เลขที่ 99/77 ค่ะ เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น มี 6 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ แล้วก็สามารถจอดรถได้หลายคันค่ะ เข้ามาจากบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ จะพบกับพื้นที่โซนแรกที่เป็นห้องรับแขกค่ะ หรือว่าจะใช้เป็นห้องอเนกประสงค์ก็ได้นะคะ ติดกันด้านหลังตรงนี้ค่ะ เป็นห้องที่ต่อเติมขึ้นมาเป็นพิเศษ สามารถใช้เป็นห้องนอนคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ หรือว่าห้องทำงานก็ได้ค่ะ เดินลึกเข้ามานะคะ เราจะเจอกับห้องโถงขนาดใหญ่เลยค่ะ ซึ่งโซนนี้ท่านสามารถวางของได้เยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชั้นวางทีวี เครื่องเสียงต่างๆ ตู้โชว์ ตู้เก็บของ อีกมุมนึงก็สามารถวางโซฟาค่ะ และก็สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาด 6 ที่นั่งในห้องนี้ได้เลยค่ะ ที่ห้องโถงชั้น 1 ค่ะ จะมีห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำส่วนกลางนะคะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครัน สามารถใช้งานได้สะดวกค่ะ เดินลึกเข้ามาบริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ เราจะพบกับอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ ซึ่งห้องนี้ท่านสามารถวางเตียงขนาด 6 ฟุตได้ค่ะ อีกมุมนึงสามารถวางตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งได้ค่ะ และในห้องนี้ก็มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครัน มีการแยกโซนเปียกและโซนแห้ง สามารถใช้งานได้สะดวกค่ะ ที่ชั้น 1 ยังมีอีกหนึ่งห้องนอนค่ะ อยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านเช่นเดียวกันนะคะ ห้องนี้สามารถวางเตียงขนาดใหญ่ได้เหมือนกันเลยค่ะ หรือท่านจะนะคะทำห้องนี้ให้เป็นห้องทำงาน ห้องอเนกประสงค์ต่างๆ ได้เลยค่ะ เดินออกมาจากตัวบ้านค่ะ เราจะพบกับพื้นที่ส่วนต่อเติมนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้มีพื้นที่ถึง 65 ตารางวา พื้นที่ด้านข้างตัวบ้าน ด้านหลังตัวบ้านค่ะ มีการต่อเติมเต็มพื้นที่เลยค่ะ ทั้งการปูกระเบื้อง การตีผนังนะคะ แล้วก็มีการมุงหลังคาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ท่านไหนที่มีสมาชิกในครอบครัวเยอะๆนะคะ บ้านหลังนี้เหมาะมากๆ หรือว่าท่านไหนที่กำลังมองหาบ้านที่สามารถทำเป็นโฮมออฟฟิศนะคะ สามารถวางของต่างๆ เพื่อใช้เป็นพื้นที่ในการจัดเก็บสต็อกของหลังนี้ก็เหมาะเช่นเดียวกันค่ะ และเดินต่อไปนะคะ บริเวณด้านหลังค่ะ ท่านก็สามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ในการทำเป็นครัวไทยได้เหมือนกันนะคะ สามารถต่อเติมเพิ่มค่ะ เป็นส่วนครัวต่างๆ และที่ส่วนต่อเติมค่ะ ก็ยังมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้อง ซึ่งภายในห้องน้ำก็มีสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ เดี๋ยวตามมิ้วขึ้นไปชมห้องนอนที่ชั้น2กันต่อเลยดีกว่าค่ะ เดินขึ้นมาที่ชั้น 2 ค่ะ ห้องแรกที่เราจะเจอจะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งมีการตกแต่งไว้อย่างสวยงามเลยนะคะ สามารถใช้เป็นพื้นที่รองรับแขกก็ได้ค่ะ ใช้เป็นพื้นที่ในการแต่งตัวก็ได้นะคะ เพราะว่ามีกระจกแล้วก็มีที่สำหรับการแต่งตัวแต่งหน้าทำผมหลายตำแหน่งเลยค่ะ ด้านขวามือของห้องโถงนะคะ ก็จะเป็น walk-in closet ค่ะ ด้านในมีการ built-in ตู้และก็ชั้นวางต่างๆไว้เรียบร้อยแล้ว สามารถจัดเก็บข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะคะ ได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ ห้องนอนแรกที่ชั้น 2 ค่ะ ถูกต่อเติมเป็นห้องพระนะคะ มีชั้นสำหรับวางพระพุทธรูปไว้ด้านในเรียบร้อยแล้วค่ะ จากห้องโถงจะมีประตูไม้บานสไลด์ขนาดใหญ่ค่ะ ที่กั้นพื้นที่ไว้เป็นสัดส่วน เพราะว่าด้านในจากตรงนี้นะคะ จะเป็นพื้นที่สำหรับทำเป็นห้องนอนก็ได้ และก็มีห้องน้ำมีอ่างจากุซซี่ขนาดใหญ่ค่ะด้านหลังของมิวตรงนี้นะคะ จะเป็นพื้นที่สำหรับการแต่งตัวค่ะ เพราะว่าเป็น walk-in closet ขนาดใหญ่นะคะ มีตู้เสื้อผ้าที่ built-in ไว้เรียบร้อยแล้ว และเดินลึกเข้าไปด้านในค่ะ ก็ยังมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะคะ ที่มีสุขภัณฑ์ครบครันเลยค่ะ จาก walk-in closet ค่ะ เราก็จะเดินขึ้นบันไดมาเล็กน้อยนะคะ พบกับพื้นที่ที่ท่านสามารถทำเป็นห้องนอนได้อีกหนึ่งห้องค่ะ ตรงนี้ท่านสามารถวางเตียงขนาด 6 ฟุตได้สบายๆเลยนะคะ และถัดมาจากห้องนอนนะคะ จะพบกับอีกหนึ่งโซนค่ะ ที่มีความพิเศษมากๆ นั่นก็คือห้องน้ำนั่นเองค่ะ ที่ได้มีการตกแต่งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นอ่างจากุซซี่ขนาดใหญ่ค่ะ สมาชิกในครอบครัวท่านไหนที่ทำงานมาเหนื่อยๆแล้วอยากจะพักผ่อนนะคะ ห้องนี้เหมาะมากๆเลยค่ะ ติดกับห้องอาบน้ำที่มีอ่างจากุชี่นะคะ ก็ยังมีอีกหนึ่งห้องนอนพิเศษค่ะ ที่เป็นห้องนอนใต้หลังคานะคะ เพราะว่าด้านในมีการตกแต่งทั้งฐานเตียงและอุปกรณ์ต่างๆไว้ค่ะ เหมาะกับการเป็นห้องนอนของเด็กๆนะคะ หรือว่าท่านไหนที่ชื่นชอบห้องนอนใต้หลังคาห้องนี้ก็เหมาะค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านพฤกษ์ธารา 2 เริ่มต้นที่ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลมหาชัย 2 จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าถนนเศรษฐกิจ 1 ขับตามทางไป 9.4 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายไปถนนเทศบาล 4 ขับไปอีก 700 เมตร จุดหมายจะอยู่ขวามือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับบ้านหลังนี้น่าอยู่ใช่ไหมคะ และอย่างที่มิวบอกค่ะว่าเขาใช้พื้นที่ได้เต็มพื้นที่จริงๆนะคะ คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ท่านใดที่สนใจสามารถนัดดูสถานที่จริง และสามารถติดต่อทางทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายได้เลยนะคะ ทั้งช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management และที่ช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายที่พร้อมให้บริการที่สำคัญ ยื่นขอเสนอสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ และนอกจากโครงการนี้แล้วเราก็ยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายโครงการเลยค่ะ ในพื้นที่ทำเลศักยภาพ ซึ่งไม่อยากให้ทุกท่านพลาดเลยนะคะ วันนี้มิวต้องขอตัวลากันก่อนนะคะ ไว้กลับมาพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ